ต้องบอกเลยว่าในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้คิมมินแจน่าสนใจอีกคนหนึ่งนะครับ มีข่าวอีกแล้วว่าลิเวอร์พูลครับพร้อมทุ่มกว่า 60 ล้านปอนด์ครับล่าตัวคิมมินแจมาเสริมหลังบ้านในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับ ถือว่ากลายเป็นนักเตะที่เนื้อหอมไปเลยนะ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากสปอร์ตครับบอกว่าลิเวอร์พูลเตรียมลงสนามแย่งตัวกองหลังทีมชาติเกาหลีใต้อย่างคิมมินแจ โดยสื่อรายนี้ครับบอกว่าลิเวอร์พูลพร้อมจ่ายเงินไม่ต่ำกว่า 60 ล้านปอนด์ครับเพื่อที่จะเอาชนะทีมอื่นๆที่สนใจคิมมินแจอยู่เหมือนกันนะแล้วเงินจำนวนนี้ทำให้ลิเวอร์พูลเชื่อว่าจะเอาชนะแมนยูได้อย่างแน่นอน ซึ่งแนวรับวัย 26 ปีอย่างคิมมินแจกำลังเป็นที่สนใจเลยของหลายสโมสรนะครับต้องบอกเลยว่าดาวเตะชาวเกาหลีใต้อย่างคิมมินแจลงสนามไปทั้งหมด 35 เกมในฤดูกาลนี้ครับแต่ไฮไลท์สำคัญคือผลงานส่วนตัวของเขาที่แข็งแกร่งแล้วก็จะให้แนวรับของนาโปลีดูดีขึ้นมามากกว่าเดิมเลยแม้ว่าตอนนี้ทางนาโปลีเองก็พร้อมจะต่อสัญญาใหม่ให้กับเขาและเพิ่มค่าเหนื่อยให้อีกแล้วก็จะลบเงื่อนไขค่าฉีกสัญญาออกไปซะแต่ว่าสถานการณ์ณเวลานี้จะให้นาโปลีเจองานหนักในการรั้งตัวคิมมินแจให้อยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้านะครับ หากพูดถึงตามรายงานของข่าวเนี่ยเชื่อว่าลิเวอร์พูลครับจะเดินหน้าล่าตัวคิมมินแจในช่วงซัมเมอร์นี้และพร้อมทุ่มเงินมหาศาลเพื่อเอาชนะทีมอื่นๆด้วยนะครับโอ้โหต้องมาตามแล้วว่าจะเป็นยังไงต่อไปเพราะว่าเหมือนลิเวอร์พูลเนี่ยจะปล่อยเจอมาทิปออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้และต้องหากองหลังคนใหม่เข้ามาเพิ่มอีกนะครับ ตอนนี้หมายมั่นปั้นมืออย่างจะได้คิมมินแจนักเตะของเกาหลีใต้นะครับแล้วก็นาโปลีที่ฟอร์มสะดุดตามากๆครับเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่ต้องบอกเลยว่ายกหัวนิ้วโป้งให้เลยสำหรับคิมมินแจนะครับจะไปหาวัยรุ่น